สวัสดีครับพบกับผมโจ๊กในรายการ Life Plus อีกแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้ก็มีเพื่อนโทรมาชวนว่าไปเล่นกีฬา Paintball กัน แต่โจ๊กเนี่ยยังไม่รู้จักกีฬา Paintball เลยแล้วก็ไม่เคยเล่นด้วยนะฮะ ดังนั้นเดี๋ยวขอไป search หาในอินเทอร์เน็ตก่อนดีกว่า จะได้พาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักกับกีฬา Paintball พร้อมๆกับโจ๊กด้วยครับ กีฬา Paintball คือ ปืนยิงลูกกระสุนสีทำงานด้วยระบบแก๊ส ส่วนที่บรรจุอยู่ภายในลูกกระสุนก็จะเป็นสีน้ำมัน เมื่อยิงไปกระทบกับเป้า เปลือกนอกของกระสุนก็จะแตกออก และสีที่บรรจุอยู่ภายในก็จะแตกเลอะออกมา สีน้ำมันดังกล่าว เมื่อแห้งแล้วก็จะติดอยู่กับเป้าอย่างถาวร ไม่ละลายหากไม่โดนน้ำหรือแสงแดด ปืนยิงลูกกระสุนสีดังกล่าว ก็จะมีชื่อเรียกกันว่า Paint Maker หรือว่าเรียกกันง่ายๆ สั้นๆว่า Paint นั่นเองครับ ดีจังเลยครับ ได้ High Speed Internet จาก True Online ทำให้ผมเนี่ยนะครับจะ search หาอะไรหรือว่าจะโหลดคลิปเนี่ยก็รวดเร็วทันใจไม่มีสะดุดเลย ถือว่าแรงมากๆ ตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะไปต่อแล้วครับ Go go go
Life Beyond Limits by True High Speed Internet.
และตอนนี้ครับโจ๊กก็อยู่ที่สนาม Paintball แล้วครับ เดี๋ยวเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่าครับ ครับ พี่เศษสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดี
พี่เศษครับเป็นเจ้าของสนามนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของสโมสร Combat fc
ฮะ ใช่ครับ
ที่ตอนนี้ก็เริ่มเล่นกันเป็นดิวิชั่นเล่นกันแพร่หลายเลย พี่เศษครับผมขอถามถึงที่มาที่ไปของกีฬา Paintball หน่อยครับ
ครับก็คือ Paintball เนี่ยฮะจริงๆแล้วมันกำเนิดมาเนี่ยเกือบสามสิบปีแล้วฮะก็คือจากเอ่อเริ่มต้นจากอเมริกานะฮะแล้วก็ตอนหลังเนี่ยเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยก็เริ่มมาจากพัทยานะฮะเป็นฝรั่งนำเข้ามา
ครับผม อืม อ๋อครับ
เสร็จแล้วเนี่ยผมก็แต่ก่อนก็เป็นผู้เล่นที่พัทยาแล้วก็พอเล่นเล่นนะฮะไปอาทิตย์หนึ่งวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยฮะเอ๊ะมันเราน่าจะเปิดในกรุงเทพก็เลยมาเปิดในกรุงเทพและเป็นสนามในเมืองแห่งแรกในกรุงเทพนะฮะคือ
ติดใจ เออ
Combat สุขุมวิทหกสิบสอง
อ๋อ
นะครับหลังจากนั้นมานะฮะก็พัฒนากันมาเรื่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้นมาเป็นการแข่งขันแบบระดับ
ครับผม
international นะฮะ
อืม
มีชิงแชมป์เอเชียชิงแชมป์ World Cup นะฮะแล้วก็ในส่วนสนามเนี่ยก็พัฒนาขึ้นมาเป็นสโมสรนะฮะสนับสนุนนักกีฬานะครับ
อ๋อ ประเทศบ้านเราก็มีแข่งกันเป็นแบบดิวิชั่นอย่างนี้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับเลื่อนชั้นตกชั้นอะไรมีมีเหมือนฟุตบอลคล้ายๆอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ
ส่งนักกีฬาเข้าแข่งขัน ใช่ครับ ใช่ ใช่ฮะคือเพื่อสร้างเป้าหมายให้นักกีฬาฮะก็มีดิวิชั่นหนึ่งดิวิชั่นสอง
ครับผม อืม
นะฮะสี่ทีมสุดท้ายก็ตกดิวิชั่นสี่ทีมบนก็ขึ้นดิวิชั่นเพื่อทำให้เกิดการพัฒนาในการเล่นกีฬานะฮะ
อ่า อืม พูดถึงกฎกติกามันนี้มันเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็คือว่าทีมละห้าคนนะฮะก็คือยิงกระสุนสีเนี่ยให้โดนตัวนะถ้าโดนตัวลูกแตกก็ก็ถือว่าต้องออกใช่ไหมฮะเกมมันก็จะเป็นเกมค่อนข้างเป็น speed ball ก็คือว่าอาศัยกล้ามเนื้อความความรวดเร็วการ speed ของกล้ามเนื้อใช่ใช่
หลบ หลังบังเกอร์ยิงปั้งปั้งอย่างนี้
นะฮะความเร็วผู้ที่ได้เปรียบคือคนที่หนึ่งอ่านเกมออกสองก็คือว่ามีความเร็วนะความแม่นยำหลายๆอย่างการ สื่อสารกันนะฮะการการเข้าใจเกมนะฮะหลายหลายอย่าง
และเกี่ยวกับสนามด้วยไหมพี่ว่าแต่ละสนามมันไม่เหมือนกันเราต้องเข้าใจสนามว่าตรงนั้นมันมีบังเกอร์ตรงนี้มันมีอะไรเพื่อที่เราจะได้แบบ
ใช่ ใช่ ฮะ
ไปหลบได้อย่างถูกต้องรวดเร็ว
ใช่ฮะเราก็ต้องศึกษารูปแบบของสนามการวาง layout สนามจะมีผลนะฮะเพราะว่าเอ้ยตรงนี้มันก็ได้อยู่ได้มันก็ได้อยู่ไม่ได้มันก็ได้ได้เปรียบไม่ได้เปรียบนะฮะอันนี้สำคัญใช่ใช่ฮะ
อ๋อเราต้องศึกษาด้วย อ๋อและสำหรับตอนแพ้ชนะล่ะพี่มันแพ้ชนะกันยังไงครับ
คือจะมีกติกาเยอะนะฮะอันนี้คร่าวๆแบบว่าอย่างว่าโดนสีแตกปุ๊บเนี่ยฮะ
ครับ อ่ะฮะ
สีแตกปุ๊บกรรมการก็จะจะทำท่าเยอะว่าโอเคจับหัวแล้วเฮ้ยเอาเอา
อ๋อคือจะมีกรรมการวิ่งวิ่งดูรอบๆอ่า
ใช่กรรมการกรรมการจะเยอะมากฮะอยู่กรรมการรอบเนี่ยประมาณประมาณ เจ็ดแปด ท่านนะฮะถือว่าโอเคโดนสีแตกปั๊บก็เอาโอเคดูต่อฮะแต่ถ้าเกิดว่าโดนปั๊บเข้าไปเช็คไม่แตกปั๊บ
เอา งี้อ่า ให้เล่นได้ต่อ
วนมืออ่าคุณเล่นได้ต่อ
อ๋อหมายความว่าถ้าสมมติว่าเราโดนยิงแต่ถ้าสมมุติว่าเราสีมันไม่แตกพอดีถือว่าเราโชคดีได้เล่นต่อ
นะฮะ ครับ ใช่ใช่ถือว่าคุณยังอยู่ในเกมอยู่แต่ถ้าสีแตกปั๊บแล้วถ้าเกิดคุณฝืนเล่นฮะก็จะมีการ
อ่ายังอยู่ในเกม
one for one คือเฮ้ยโอเคคุณจะต้องจับเพื่อนคุณออกอีกคนหนึ่งถือว่าคุณละเมิดกฎร้ายแรงคือไม่มีสปิริตโดนแล้วไม่ยอมออก
หมายความว่าสมมติสีเห็นแล้วแล้วยังเอ้า
ยังยังฝืนเล่นอ่ะโดนฮะ
เห็นแล้วแล้วยังโอ้ยยังยังเนียนกรรมการก็จะเห็นว่าเราแบบเฮ้ยเนียนดังนั้นอยู่ไม่ออกใช่ไหมเอาเพื่อนอยู่ออกแทน
ครับ อ่าทำโทษ one for one ใช่ไหมถ้าเกิดว่าฝืนเล่นโอเคโดนแล้วยังไปยิงคนอื่นอีกหนักขึ้นไปคือ
เอา one for one
one for two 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 for one นี่ฮะสองเพื่อหนึ่ง
อ๋อ
นะฮะก็คือปรับขึ้นไปอีก
แล้วเรื่องของอุปกรณ์อย่างนี้ก่อนที่เราจะลงเล่นเราต้องต้องมีอะไรบ้างพี่อย่าง safe ตัวนี้
อุปกรณ์ก็คืออย่างน้อยเสื้อผ้านะฮะก็คือเป็นชุดที่ใช้เฉพาะการแข่งก็คือเหมือนอาจจะหนึ่งฮะมีเหมือนเหมือนลายมันอะไร
ครับ เสื้อเกราะกันกระสุนซะหน่อยอ่า
อาจจะบางคนก็ใส่มี protect ข้างในเป็นเสื้อนวมอะไรเงี้ยฮะเพื่อกันเจ็บอะไรเงี้ยแต่ก็คือมีถุงมือ
อื ม อืม
มีเอ่อกันคอ
ครับผม
และที่สำคัญที่สุดคือหน้ากากหน้ากากนี่สำคัญสุดเพราะว่าดวงตาเป็นจุดที่อ่อนไหวมากโดนไม่ได้เลยเพราะงั้นหน้ากากสำคัญ
หน้ากาก แค่โดนสีโดนอะไรก็คงแย่แล้วนะ
ใช่ใช่รองเท้าก็อาจจะเป็นรองเท้าสตาร์ทหรือรองเท้าปีนเขาเพื่อเพื่อกันลื่นใช่
แต่ว่าผมถามเรื่องของปืนดีกว่าพี่ว่าแล้วอย่างปืนของพี่นี่ราคาเลสมันกว้างไหมครับกระบอกเท่าไหร่บ้างครับ
ครับ กว้างครับมีตั้งแต่ ห้าพันจนถึงห้าหมื่นอะไรเงี้ยฮะแล้วแต่คือมันจะมีหลายรุ่นคือปืนจะมีแบบปืนสนามปืนสำหรับ
โอ้
beginner ผู้เริ่มต้นใหม่แล้วก็ปืนสำหรับ
อืม
professional
อืม
นะฮะปืนจะมีปืนไฟฟ้าปืน semi เยอะแยะฮะสำหรับการแข่งมันจะมีกฎกติกาหลายแบบเหมือนกัน
แล้วถ้าแพงๆนี่มันจะดียังไงครับแม่น
แพงก็คือหนึ่งเบาฮะมาคือเบาเหมือนรถนะฮะหนึ่งเบาแล้วก็แล้วก็แล้วก็นิ่มนิ่มแล้วก็แล้วก็ยิงได้เสถียรยิงได้แม่นอะไรเนี่ยฮะ
เอาเบา อืม เสถียร แล้วสำหรับคนที่ไม่เคยเล่น Paintball อย่างคุณผู้ชมทางบ้านหรืออย่างผมเองเนี่ยต้องเริ่มต้นยังไงครับพี่เสก
อย่างแรกสุดฮะเดินเข้ามาสนามมาดูว่าเฮ้ยเขาเล่นยังไงฮะแล้วชอบตรงตรงไหนนะฮะถามเอ่อจะมีประชาสัมพันธ์คอยบอกนะฮะ
อ่า อ่า เออ
ถ้าก็เริ่มปั๊บลองเล่นดูก่อนเช่าอุปกรณ์สนามเล่นกันแต่ถ้ามองว่าเฮ้ยกีฬานี้ใช่เลยก็เรามี
อืม
train training มีวิทยากรสอน
โอเค
นะฮะแล้วมีปืนให้ยืมให้อะไรเงี้ย
อ่าหรือถ้าชอบมากเราก็ซื้อเลยเล่นจริงจังเลยได้
แล้วก็ อ่าถ้าถ้าชอบมากปั๊บคิดว่าเฮ้ยโอเคเราต้องเอ่อเป็นนักกีฬาตรงนี้ให้ได้เอ่อมีเป้าหมายในการนั่นชัดเจนครับโอเคครับเริ่มคลุกคลีกับมัน ฮะมีอุปกรณ์ของตัวเอง แล้วคราวนี้ก็เข้าสู่การแข่งขันเหมือนทุกกีฬาฮะ นะฮะต้องแข่งขันแล้วก็สนุกกับมัน
ได้ฮะ
ทุกอย่างก็เสีย happy
งั้นวันนี้ผมขอสนุกกับมันหน่อยได้ไหมครับ สมมุติว่าผมจะเริ่มเนี่ยพิเศษ แบบจัดทีมมาแข่งกันหน่อยได้ไหมแต่พิเศษอาจจะต้องดูแลผมนิดนึงเพราะผมไม่เคยเล่นอ่ะ
ได้เลยครับเดี๋ยวเรา ได้ครับ เดี๋ยวเรามีตัวช่วยฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาเรามาเจอกันในเกมนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะรู้ว่ามันยังไง โอเคนะครับ
ได้ครับพร้อมแล้วครับ ขอบคุณพิเศษครับ
โอเคครับสวัสดีครับได้ครับ
เดี๋ยวมาเจอในสนามครับพี่ วันนี้นะครับกีฬา Paintball ก็คงถูกใจชาว Life Plus ที่ชอบกีฬา extreme กันไปแล้วนะฮะ ครั้งหน้าถ้ามีเรื่องราวดีๆ กิจกรรมอะไรสนุกๆอีกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเล่นกันอีกแล้วกันนะครับ วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ
วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับคนที่ทำงานหนักมาตลอดทั้งสัปดาห์ อย่าลืมหาเวลาพักผ่อนหรือว่าเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้างนะคะ ถือว่าเป็นการชาร์จพลังชีวิตให้กับตัวเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เพชรลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ